มันไม่มีเลนส์ซูมตรงเนี้ย
โอ้โหมันก็บังกันเนาะ เฮ้ยแล้วสี่แล้วเหรอ
ล้นไปหมด อ้วนเธอมาเมื่อเช้าเหรอ
โอ้ยเอาคือแล้ว
สาธุสาธุภุมมาจุโรยังพันเตเดชวรมีโสจักขะกุรุภมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะโอมเทวรามจักขะกุรุมหาเทวะบวงสรวงเปิดกล้องละครทีมงานนักแสดงปาถนาบูชาโอมพระพิฆเนศเป็นประธานทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้โสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปะมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตวาเดชวาโส กตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปะมังโหตุโคนามะสัทเทกาเมจรูเปกิริตันตาริเควิมาเนทีเปเกเต อุมมาริยันตุเทพเทวาทัพพนาคาสันตาสาธุโอเมตุนันตุธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาธรรมวัตนากาโล อยัมมทันตาโอมเทวยังจักา นมัสการพระจันทร์ยังอุปัตวาพระอังคารเทวยังจุติพระพุธยังพันเต พระหัสบดีเทวะพระศุกร์อุปัตวาพระเสาร์พระอาทิตย์พระราหูพระเกศพระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ร่วงลับไปในอดีตเทวะมีบุญคุณต่อประเทศชาติบวงสรวงแผ่นดินนี้เทวยังจักาตุมหังโหตุโคนามะยังพันเตนามะโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวะปะมังกชามิโอมเทวยังจักาพระนารายณ์สี่ก้อนพระพรหมสี่หน้าเทวยังโหตุโคนามะพระฤาษี108พระองค์จำศีลอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์อุวาปะมังโหตุโคนามะทีมงานนักแสดงปรารถนาบวงสรวงให้มีคนนิยมชมชอบตลอดการประสิทธิณวันนี้โสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปะมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นแก้วเจ็ดประการ
ตามอยู่บนหูก็ได้ มีได้ปะจะจูบกับหมูอยู่แล้ว กล้องนี้ถ่ายป่ะ มันไม่ได้ว่ะมือถือมืด เนี่ยมันตรงมือถือมันมืดอ่ะ
เทวะยังจักะพระฤาษีจำศีลอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์เทวะยังจักะตุมหังโหตุโคนามะ ยังพันเตนามะพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่เอ๋ยพระแม่ธรณีอยู่หรือยังอสังคโตโรกวิทูลสิทธิเตชะยังโหตุโคนามะโอมเทวรามจักะเทวยังโหตุโคนามะบวงสรวงเปิดกล้องละครพร้อมขอให้มีคนนิยมชมชอบประสบความสำเร็จโสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชาบุเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังวิกเววหังเทวยังจักะนมัสการดูรังสีมหาพรหมสวรรค์เทวโลกนมัสการดูรังสามหาพรหมสวรรค์เทวโลกยังจักะตุมหังโหตุจาตุมมหาจาริกามหาพรหมสวรรค์เทวยังมหาพรหมาขมามิหังยังพันเตปาโมขังสารทีนังยังพันเตนามะอุวะปะมังมหาราชาดุสิตมหาพรหมสวรรค์โลหิตานังมหาพรหมสวรรค์เทวยังจักะตุมหังโหตุโคนามะบวงสรวงเปิดกล้องละครทีมงานนักแสดงปรารถนา ตั้งเครื่องเส้นที่บวงสรวงโอมพระพิฆเนศพร้อมเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินจงรับรู้และเปิดทางให้ประสบความสำเร็จเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้โสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิมาปะมังกชามิตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังโอมรามจักะตุมหังโหตุโคนามะโอมมหาเทวะยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชาบุเพวโสกตาวุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปะมังโหตุโคนามะหริตังหริตวานเมตังนะเมตตาสักเคกาเมจรูเปกิริตันตันเค วิมาเนทีเปเคเตภุมาริยันตุเทพเทวาทัพพนาคาสันตาสาธุโวเมตุนันตุธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาโอมเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ทิศเหนือยังอุปัตตุวาทิศตะวันออกเทวะทิศตะวันตกยังพันเต16ชั้นฟ้า15ชั้นดินจงมารับเครื่องเส้นสังเวยที่ทีมงานนักแสดงจะถวายบูชาโอมพระพิฆเนศขอให้เขาประสบความสำเร็จโสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปะมังโหตุโคนามะพันเตสาธุ อุวะนัง ยังพันเต สิทธิวาหัง ยังมหาราชาข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายนำส่งเครื่องเส้นเหล่านี้ต่อเทพทั้งปวงโอมพระพิฆเนศเป็นประธานจงรับรู้อุวะปะมังโสวะนังข้าพเจ้าชื่อ อุวะปะมังนำส่งถวายเครื่องเส้นเหล่านี้อุดมสมบูรณ์พูนสุข ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จอุวะปะมังโสวะนังงอกงามไพบูลย์อุโตวะนังยังพันเตอุกาสะสูปะพยัญชนะสัมปานังสาลีนังอุทะกังพุทธัสสะภูเชมินำส่งถวายเทพทั้งหลายอุวาปะมังอุโตวะนังยังพันเตสาธุ ยังพันเตเดชวรมีมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังทิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังลูกเทวาจมหาจุติเทวานังยังพันเตจมหาบวงสวงบูชาภุมมานังยังจักขะตุมมังโหตุโหนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสมหาบวงสวงบูชาเทวดายังจักขาตุมมังโหตุโหนามะพันเตเดชบารมีมหาภุมมานังยังมหาเทวาโสวนังพันเตเดชบารมีมหาคงคาภุมมานังยังจักขาโลกเทวาขมามิหังนิมิตังยาปมังโหตุโหนามะพันเตสารทินังยังอุปาตวาโลกเทวาจุติภุมมานังจุติโสวนังยังพันเตนามะโสวนังยังมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานัง พันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังโลกเทวาจุติภุมมานังยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังมหาเทวายังจักขาตุมมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังจมหาบวงสวงบูชาเทวดายังจักขาตุมมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสก เมตัญจตาปโรยสมิงสัมปเวสีสัมปันโนคาเมเทวานังยังมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานัง ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบูชาภุมมานังยังจักาลูกเทวากมามิหังนิมิตตังยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังพันเตเดชวาโสกตาอุรานังมหาเมตตันจตาปรยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนคาเมเทวานังยังมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังลูกเทวาจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังกากาตุมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาบุมมานังยังจักกาเทวานังยังพันเตนิมิตตังยาปมังโหโตโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเทวาโสกตาอุรานังลูกเทวาสุจิโอเมวรังยังกุรุมหาเทวะยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชาบุญเทวามหาราชาบุญเทวาโสกตาอุรานังพันเตเทวานังจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจากกาตุมหังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบวงสรวงบูชาภุมมานังยังจากขาลูกเทวาโหเทวรามจากกุรุมหาเทวายังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเทวาโส ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเทวาโสกตาปุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกเว